สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ มื้อนี้เพ็ญสิพามาดองหัวไชเท้าเนาะจ้า รสชาติของเขาก็สิแซ่บๆ จ้ากลมกล่อมค่ะ มีรสหวาน รสเปรี้ยว แล้วก็เค็มตามนิดๆ เนาะจ้า แซ่บๆ ค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยเนาะจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยจ้า ว่าเพ็ญมีหยังแหน่เนาะจ้า ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหัวไชเท้าเนาะค่ะ เพ็ญล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เพ็ญก็สิมีน้ำตาลค่ะ 100 กรัมค่ะ เป็นน้ำตาลทรายขาวเนาะจ้า จากนั้นเพ็ญสิใส่เกลือเนาะค่ะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูตามที่เฮาชอบได้เลยเนาะจ้า จากนั้นก็สิเป็นขวดโหลแก้วเนาะค่ะ ไว้สำหรับดองจ้า ค่ะ จากนั้นเพ็ญสิมาหั่นหัวไชเท้าให้เป็นแว่นๆ เนาะค่ะ เพ็ญสิหั่นพอดีคำเนาะค่ะ การที่หั่นพอดีคำเวลาเฮาดองเนาะค่ะ รสชาติของน้ำดองก็สิซึมเข้าไปในเนื้อหัวไชเท้าได้เร็วเนาะค่ะ ก็สิมีรสชาติที่แซ่บขึ้นค่ะ จากนั้นก็สิมาหั่นหัวไชเท้าเป็นชิ้นเล็กๆ อีกค่ะ เพ็ญสิหั่นสี่ชิ้นเนาะค่ะ เพื่อพอดีคำเนาะค่ะ ถ้าหัวไชเท้าที่มีหัวใหญ่เนาะค่ะ เฮาก็สามารถหั่นตามขนาดที่เฮาต้องการได้เลยเด้อจ้า หรือว่าสิดองแบบแท่ง หรือว่าสิดองแบบกลมก็ได้เนาะจ้า ค่ะ ถ้าดองแบบนี้เนาะค่ะ รสชาติของเขาก็สิซึมได้เร็วค่ะ เพราะว่าเขาชิ้นน้อยเนาะค่ะ พอหั่นหัวไชเท้าเสร็จเนาะค่ะ เดี๋ยวเพ็ญสิไปเตรียมน้ำดองเนาะค่ะ เพ็ญสิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ แบบนี้เนาะจ้า เดี๋ยวไปเตรียมน้ำดองกันเลยเนาะจ้า ค่ะ น้ำดองนี่เพ็ญต้มมาแล้วเนาะจ้า ต้มแล้วก็รอให้น้ำดองเย็นเลยเด้อจ้า หลังจากนี้ก็สิมาผสมส่วนผสมกันเลยเนาะค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป 100 กรัมค่ะ ค่ะ ก็ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือเพ็ญสิใส่ 1 ช้อนชาเนาะจ้า เพื่อให้มีรสเค็มน้อยๆ ค่ะ เพ็ญสิบ่ให้เค็มแฮงจนเกินไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูเนาะค่ะ น้ำส้มสายชูนี่เพ็ญสิใส่ 2 ช้อนโต๊ะเด้อจ้า จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายจนละลายดีที่สุดเลยเด้อค่ะ น้ำที่เพ็ญผสมส่วนผสมนี่เนาะค่ะ ก็คือน้ำนี่เพ็ญต้มมาแล้วเนาะค่ะ ต้มมาแล้ว แล้วก็ปล่อยให้เขาอย่าเย็นจนเกินไปเนาะค่ะ เพ็ญสิให้มีความอุ่นๆ น้อยๆ เนาะค่ะ อุ่น มีความอุ่น พอเฮามาละลายกับน้ำตาล พอมาละลายกับเกลือเนาะค่ะ เขาสิได้ละลายง่ายค่ะ ค่ะ จากนั้นเฮาก็มาดองกันเลยค่ะ วิธีการดองเนาะค่ะ เพ็ญกะสิเอาขวดโหลเนาะค่ะ ไปต้มน้ำร้อนหรือว่าไปลวกน้ำร้อนทุกครั้งที่เอามาดองเด้อจ้า เพื่อป้องกันบ่ให้เขาเกิดเชื้อราเนาะค่ะ เพ็ญสิใส่หัวไชเท้าไปเกือบเต็มขวดโหลเลยเด้อจ้า จากนั้นก็สิเทน้ำดองลงไปเลยค่ะ การเทน้ำดองเนาะค่ะ ก็คือต้องเทน้ำดองให้ท่วมหัวไชเท้าเด้อจ้า เพื่อหัวไชเท้าของเฮาสิได้มีรสชาติที่ทั่วถึง มีรสชาติที่กลมกล่อมเนาะจ้า วิธีนี้ก็เป็นวิธีการดองแบบง่ายๆเนาะค่ะ เพ็ญสิใช้เวลาการดองแค่ 3 มื้อค่ะ 3 มื้อแล้วเฮาค่อยออกมากินกันเนาะจ้า ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะ มื้อนี้มาชิมรสชาติเนาะค่ะ ของหัวไชเท้าเนาะค่ะ มื้อนี้เพ็ญดองมาได้ทั้งหมด 3 มื้อแล้วเนาะจ้า ว่ารสชาติของเขาสิเป็นจั่งใดเนาะจ้า แซ่บๆค่ะ มันสิมีความหวานแล้วก็เปรี้ยวเนาะค่ะ แล้วก็ออกเค็มน้อยๆเนาะค่ะ แซ่บๆจ้า ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า